สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็ ไม่มีอะไรมาก แน่ จะพูดอย่างนั้นทำไมอ่ะ <laughs> โอเค ตอนนี้ก็มาดูแผนที่เซิร์ฟเวอร์ของผมนะครับ เซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่น โอเค เดี๋ยวจะพูดว่าผิดไม่ผิดนะ <coughs> อัปเดตตอนนี้นะครับ จากสถานการณ์ล่าสุดนะ มีการตีกำแพงเข้าสู่แดนกลางแตกแล้วนะครับ แน่ พูดแดนกลางแดน1แดน2มันเหมือนอะไรไว้อะ <laughs> เอาเป็นเข้าใจง่ายคือตรงกลางนั่นแหละ <coughs> แล้วก็มีการเข้าไปยึดเมืองแล้วนะ ยังขยับพื้นที่ไม่ได้นะ <laughs> ขยับได้แล้ว โอเค นี่เขาไปไหนกันหมดแล้วครับนี่ ด้านล่างนี่แบบเข้มมากเลยนะ โอ้โห ตีเมืองกันเป็นว่าเล่นนะ เรายังไม่ไปไหนกันเลย เราก็ตึงพื้นที่ส่วนใหญ่ไว้นะครับ แต่ยังไม่ ตีเมือง ยังไม่ไปตูนะครับ <coughs> ส่วนฝั่งนี้เขาเข้าไปกันแล้วเนี่ย ป๊าบเอาให้ โอ้โห ตีเอียงเฉินแล้วเวล9นะครับ เป็นไงล่ะ ซึ้งใจเลย ใช้กำลังเท่าไหร่ เราเข้ามาเช็คได้นะครับ โอ้ ใช้กำลังไป มองไม่เห็นอะ โอเค เห็นละ 482 กองนะครับ เบ็ดเสร็จก็ประมาณ 500 กว่ากองอะ ดูที่เสมอด้วยนะ ถือว่าโหดเอาเรื่องนะ ไม่ใช่ว่าธรรมดาเนี่ย เห็นนิ่งๆอย่างนี้ เรามาดูกันว่ามันจะเหลืออีกประมาณกี่วัน มาดูที่ลีกนะครับ ลีกจะจบในสัปดาห์ที่ 20 หรือเปล่า มันใช้เวลาประมาณเท่าไหร่เนี่ย น่าจะใกล้จบแล้วนะเนี่ย ดู ลีกมันใช้เวลาประมาณกี่วันนะ ต่อหนึ่งลีกอะ ที่มันให้เคลียร์ มันเคลียร์ได้เสร็จปุ๊บ ก็ประมาณ 2-3 วันใช่ไหม น่าจะประมาณกลาง ต้นเดือนหน้าแหละ น่าจะเสร็จนะ น่าจะจบนะครับ นะ ซีซั่นนี้ ไม่ต้นก็กลางอะ ประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวดูเท่าที่ดูนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องของเรากันบ้าง ก็มีการตีเมืองไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ใช้ได้เลย โอเค เราตีตรงไหนครับ ตีสะพานไปแล้ว อันนี้มันอันเก่านี่ 28 นี่ใช่ไหม ยังไม่มีประกาศออกมาใหม่นะ โอเค ลบไปครับจดหมาย วันที่ 29 อ่ะ เสียเงินเสียทองอีกแล้ว อุ้ย เปิดการ์ด นี่พอดีเลย <coughs> ไม่ค่อยมีคอนเทนต์ด้วยช่วงนี้ เปิดการ์ดครับ โจโฉมา เฮ้อ เวล 20 นะ ถือว่าเด็ดนะ <laughs> น้ำตาจะไหล โอ้โห เบิ้ล ขยี้ตาแป๊บ คืออะไรครับเนี่ย <laughs> โอเค ในเมื่อไม่ให้นะ ถ้าเราเปิดทีละหยกนี่มันจะ198ใช่ไหม แต่ถ้าเราเหมารวมเนี่ย 5 ครั้งเนี่ย ก็ประมาณ 948 นะครับ ซึ่งตอนนี้เก็บหยกมาได้ระยะหนึ่งแล้ว ไป ฮึบ
I practice medicine
นี่ หัว โตครับ หัวโต
to heal the wounded and revert death.
ใครบอกว่า ผมดวงแย่นะครับ มาแล้วหนึ่งครับ อู้ อุ้ย เบิ้ล เป็นไงล่ะ งัดจิน งัดจิน ตัวอะไรวะเนี่ย ใคร อุ้ย เท่นะเนี่ย ไม่ใช่ธรรมดาเนี่ย อุ้ย อู้ อู้ ม่วงมารัวๆ โอ้โห <laughs> กินน้ำลายไม่ทันเลย แม่งเด็ดจริง เด็ดจริง โอ้ ได้2ตัวนะครับ ได้ส้ม2ตัว แจ๋ว ส่วนตัวนี้ก็ขอ พี่ขอเลยนะ ขอส้มมาให้หน่อยเร็ว ฮึบ โอ้ย ได้ เฮ้ย ก็ยังดีนะ ขอส้มมาหน่อย เนี่ย ตัวสุดท้ายแล้ว ขอส้มจูยี่ เฮ้ย เนี่ย เขาบอกว่าใช้ดวงไปหมดแล้วนะ <laughs> โอเค โอ้ ได้หัวป่าเดียวเอง สุดจริง สุดจริง สหายครับ กดรับไป โอเค สมรภูมิ 8ละ การเมืองครับ มาดูทัพกันดีกว่า ไม่ค่อยมีอะไร <laughs> ตอนนี้ก็จะบอกว่าทัพมันเต็มที่แล้วนะครับ คือตอนนี้เราต้องรอเปิดไอ้เนี่ยทัพม้า สีฟ้าเป็นม้า น่าจะได้ขอสีฟ้าที่เป็นม้าที่ไม่ซ้ำกันอีกประมาณสัก4ตัวนะ แล้วเราก็เอาตัวม่วงมาประกบเป็นหัวหน้าทีมนะครับ อย่างเงี้ยก็โอเคแล้ว ตอนนี้ทุกตัวเป็นช้างหมดเลยนะครับ นี่ยังไง 4กองทัพนะครับ ถือว่าสวยงามนะ ปั๊บก็ให้ แล้วก็มาดูมัน ไอ้พวกนี้มันได้มาหมดแล้วไงประเด็นเนี่ย คือเราต้องหาตัวที่มันแบบ ที่มันยังไม่ขึ้นเนี่ย ตัวนี้มันขึ้นไปแล้ว มันต้องมีครับ มันมีตัวที่มันแบบว่า ไม่ได้เข้าในเครือข่ายของเรานะ ที่เรา อัพเวลไปให้มันไปแล้วนะ สีฟ้านะ มันต้องมีเนี่ย ต้องเป็นทหารม้านะ ตัวนี้เราเอาไปแล้ว แล้วก็มีดาบ มีแต่ตัวที่เรามีซ้ำๆหมดแล้วนะ มันยังไม่อัพมาใหม่เหรอ ผมว่า อัพมาใหม่ก็ดีนะ <laughs> โอเค ก็เหลือ 3,000 นะครับ นี่ก็ย่อยไปเพราะว่ามันไม่มีประโยชน์แล้ว เราอัพไปแล้วนะ เราใช้ไปหมดแล้ว ฮีโร่ใหม่มาดูกันมั่งว่าเขาจะย่อยได้ skill อะไรนะครับ
I practice medicine
หัวโตนี่ก็ไม่น่าย่อยนะ น่าจะ เล่นนะ
to heal the wounded and revert.
รักษาเพิ่ม buff เจ๋งดีนะ ตัวนี้ โอ้ย เป็น combo นะครับ นี่ประเภท combo นะ อู้ ชิหลงอีกิม เราย่อยไปหมดแล้วเนี่ย <laughs> <laughs> กูย่อยเล่นไปหมดแล้วอ่ะ <laughs> ถือว่า เดี๋ยวก็เล่นแล้วกัน ถ้าแลก skill ก็ได้10,000จับขุนพล โจมตีทั่วไปไม่คุ้มนะ เดี๋ยวค่อยเอาไปทำอย่างอื่น เดี๋ยวมีโอกาสค่อยทำนี่ตัว
There's still a long way to go.
นี้ก็เจ๋งเหมือนกันนะ อันนี้ประเภท active นะครับ มีมันจะมีประเภท ฮีโร่บอก <laughs> หาดีวะ อยากได้โจโฉอะ ทำไงดี อุ้ย เขาเป็น ทำไมของเขามันมีตัวเทพตัวเทพๆทั้งนั้นเลย โอเค ไป ดูที่เมืองหลักของเรานะครับ พยายามอัพให้เต็มนะครับ นี่เป็นไงล่ะ ขึ้นไปเลย อ่ะ 9,000 กับ 9,000 อุ้ยเงินไม่พอ กดได้ไหมเนี่ย กดไม่ได้อะ ถ้าเงินไม่พอนะครับ ถ้าอยากได้เงินจริงๆก็มาที่นี่การค้านะครับ แลกไปเลย แลกไปเลยเนี่ย คุ้ม โอเค มาที่นี่ครับ แล้วก็เข้าไปที่ไหนนะเมื่อกี้ 9,000 นะ เรามีให้นายอยู่แล้ว 9,000 น่ะ นี่ โอ้โห หนึ่งวันกับ 21 ชั่วโมงนะ สุดจริง บอกเลยสุดจริง นาน โอเค ไหนมันเลื่อนมาดูดิ ยึดไปถึงไหนแล้ว ยึดมาถึงเวล7นะครับ มันเป็นอะไรที่ซับซ้อนนะ เกมนี้นะ ต้องมีกลยุทธ์ ต้องมีพวกนะ ไม่มีพวกคือเล่นโคตรลำบากเลย โอ้ อันนี้ต้องถอยนะ ต้องถอยเอากลับ เพราะว่าเหมือนกับ
Your wish is my command.
ทหารจะหมดแล้วอ่ะ
Full on assault.
ให้ขอทุนนะ
Return to camp and recuperate.
ถอยไปทหาร จะหมดแล้วนะครับ แถบขวานี้สำคัญนะ จะบอกว่าทหารเต็มไหม ไอ้สีเขียวๆนี่คือทหารนะครับ เห็นไหม มันก็ล่อยหลอไปก็เอากลับไปเติมมั่งนะครับ เดี๋ยวมันจะแพ้ไปซะเปล่า โอ้ทรัพยากรไม่พอก็คือเขาบอกว่า มีตัวไหนไม่พอ อีแปะนะครับ <laughs> เพิ่งย่อยไปเมื่อกี้ โอเค โอเค ก็ปล่อยไปก่อนสักพักหนึ่งนะ อีแปะไม่พอ จนมากเลยอ่ะ เดี๋ยวต้องไปตีโลกษาเพิ่มอีกแล้วเนี่ย ถือว่านิ่งนะ โอ้ตีแตกแล้วด้วยเป็นไงล่ะ นี่เรากดเข้ามาดูตรงนี้ได้นะครับ ตรงที่โลกนะครับ ไป อุ้ย เป็นแดงเลยอ่ะ ดูดิ ตีเมืองเวล7แตกแล้วอ่ะ โอ้โห คนเข้าพื้นที่ภาคกลางเต็มครับ สุดจริง สุดจริง แต่เราเนี่ยยังไม่สุดเลยเนี่ย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราก็ต้องเข้ามั่งแหละ เดี๋ยวก็ต้อง โอ้โห มันพื้นที่มันกินเยอะเหมือนกันเนี่ย มันตีอ้อมมานี่ กึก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 ไง เดี๋ยวก็เข้าซือโจวแล้วอ่ะ เข้าซือโจวแล้วก็เข้าเมืองหลวงแล้วอ่ะ โลกเอียงหรือเปล่า โลกเอียงเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ก็เหลือแค่รอสงคราม <laughs> จะมีหรือเปล่านั่นแหละ ถ้ามีก็ตีกันกระจายอ่ะ ดูดิ โอ้โห ไม่ธรรมดาทั้งนั้นเลย แต่ละทีมนะ เราต้องเอามั่งแล้ว เราต้องแบ่งครึ่งมั่งแล้วเนี่ย เราต้องตี อันนี้แล้วอ่ะ ตีกำแพงเข้าไปแล้ว ดูก่อนมีคน อุ้ย มีนี่ เป็นไง ใช่ย่อยที่ไหนนี่ เตรียมทางแล้วเนี่ย <laughs> โอเค วันนี้ก็อัปเดตเล็กๆน้อยๆครับ นะ เปิดการ์ดกันไป ก็ไม่เกลือนะ เปิดการ์ดก็โอเค สวยอยู่ แต่ก็ไม่ใช่ตัวละครที่มันเทพอะไรมากมาย ก็พอได้นะ โอเค ฝันดีครับทุกคน